โรงเรียนของฉันฝันในฝันวิทยาในวันนี้ก็มีคำถามมาจากทางบ้านเรื่องกรรมอะไรทำให้อาเจียนปีละครั้งแล้วก็ปวดประจำเดือนมากนะคะแล้วก็มาฟังเรื่องราวไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวลูกมีอาการผิดปกติที่ต้องกระซิบบอกก็คือลูกอาเจียนได้แบบไม่เหมือนใครทั้งๆที่ไม่ได้อยากอาเจียนเลย คืออาเจียนได้ทั้งวัน กินอะไรก็อาเจียนออกหมด อาเจียนแบบสาหัสหมดเรี่ยวหมดแรงแม้หมอให้ยาแก้อาเจียนก็ไม่หายจนหมอต้องเปลี่ยนฉีดยานอนหลับเพื่อกดประสาทให้ลูกหลับแทนจึงจะหยุดอาเจียนได้ที่แปลกก็คืออาการนี้ลูกจะเป็นทุกปีแต่เป็นเพียงปีละ1วันเท่านั้นและก็จะเป็นในวันที่รอบเดือนมาในวันแรกและพอครบวันตกเย็นก็จะหายเป็นปลิดทิ้งซึ่งลูกก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทั้งๆที่ลูกมีรอบเดือนทุกเดือนแต่ทำไมอาเจียนแค่ปีละ1ครั้ง คำถามก็คือบุพกรรมใดทำให้ลูกอาเจียนอย่างรุนแรงปีละ1ครั้งและทำไมอาการของผู้หญิงเป็นรอบเดือนจึงต่างกันเช่นบางคนอาเจียนบางคนปวดท้องบางคนเจ็บเต้านมบางคนปวดเอวบางคนปวดไปทั้งขาอย่างทรมานบางคนปวดหัวบางคนมีอาการรวมๆแต่ละกรณีประกอบเหตุต่างกันในรายละเอียดอย่างไรคะ แล้วก็มาฟังคำตอบจากคุณครูแม่ใหญ่ บุพกรรมที่ทำให้ลูกอาเจียนอย่างรุนแรงเพราะเคยประชดประชันมารดาโดยล้วงคอให้อาหารออกมาเพราะหงุดหงิดที่มารดาอบรมสั่งสอนเรื่องมีอยู่ว่า มารดาในชาตินั้นบ่นเรื่องลูกขี้เกียจไม่ช่วยทำครัวแต่ชอบกินคือท่านก็ไม่ได้บ่นแต่ท่านกำลังบ่มให้สุกก็เลยบอกบ่อยๆด้วยคำซ้ำๆเลยกลายเป็นบ่นลูกจึงประชดประชันท่านด้วยการล้วงออกมาทำให้ท่านเสียใจมาก เหตุที่มีอาการปวดรอบเดือนเพราะกรรมกาเมโดยเฉพาะชาติที่เป็นผู้ชายได้เจ้าชู้แล้วก็ชอบทุบตีภรรยาเคยซ้อมเขาไว้ตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นเช่นถ้าทุบซ้อมภรรยาเวลามีรอบเดือนก็จะปวดเมื่อยทั้งตัว ถ้าละเมิดทางเพศรุนแรงแล้วก็ชกท้องผู้หญิงเวลามีรอบเดือนก็จะปวดท้องมากมีเมียน้อยทำให้ภรรยาปวดหัวตอนมีรอบเดือนก็จะปวดหัวบ้าง ทำตรงไหนปวดตรงนั้นเพราะไปเซตโปรแกรมตรงนั้นเอาไว้ทำให้ยีนและ DNA อะไรต่างๆถูกจัดเรียงมาเป็นอย่างนี้ ขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญกับเรื่องราวคำถามดีๆจากทางบ้านค่ะ